ไม่ได้ทำอะไรเลย
ตีไปกี่ลูกลูก ไป ลูกเดียวเหรอ แกไม่ได้เปิด จริงเหรอไม่รู้เลย
ไม่หนึ่งสามนะ อะไรแล้ว ไม่ได้ตีไง เฮ้ย ซ้ายออกขวา อะไรอ่ะ พุ่งไปวัดตรงนั้น มึงวันนี้อ่ะ อุตส่าห์ได้สวยๆมา เฮ้ย มันที่เก่าไอ้เนี่ย มันเชื่อแล้ว ใครจะ ใครกันแน่มึงเบลหรือโดม มึงอยากแย่งกันอยู่ เอาหาเองเลย แม่นแม่น บอลโง่บอล บอลโง่ว่า โอ้ เอา ดีนะดีนะ มาเล่นกันไปเก็บเพื่อนกันแล้วกัน เล่นดีๆแล้วทำไมต้องโทษตัวเองโทษตลาดก่อน โทษโทษโทษ ทีวีเราทีวีเรา ไม่
แค่เพียงครับ เราแพ้
เฮ้ยตั้งใจอยู่นะ เมื่อกี้พลิกช็อต นี่แหละ ต้องถึงลูก ได้กันทั่วหน้า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย สิบสิบ โอ้โห ให้คนอื่นพูด ไม่ใช่พูดเอง
พี่โฟตกลงพี่โฟไปหรือเปล่านี่
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไม่ไปแล้วเหรอ
โอ้กลับบ้านกับต่อเช้า กลับไปพะยา
ตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะ
ป้าไปหรือเปล่าพรุ่งนี้ ไปหรือเปล่า
เยี่ยม
ผมไปวันอาทิตย์เก้าโมง ไป อุดรหรือขอนแก่นสักอย่างแม่ซื้อตั๋วแล้วเช้า
ตายแล้วตกลงใครเตียงมีไหม หรือว่ารอที่
น่าจะ แม่ซื้อตั๋วมาเช้า เออน้องไปด้วยครับแต่ว่าน้องไปได้แค่สามวันน้องลาได้แค่ จันทร์ อังคารพุธ แล้วก็ไปส่งน้องวันพุธที่สนามบินแล้วก็เที่ยวต่ออีกสี่วัน เซ็งอ่ะ
ตาตามีน้องด้วยนี่ อ๋อน้องทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
น้องเป็นอาจารย์อยู่ศิลปากร
น้องเป็นอาจารย์
น้องผมตัวอย่างใหญ่ ตัวใหญ่ประมาณเกือบเท่าพี่โดมมั้ง นัดสูง
เฮ้ยฮะ
ใช่ใช่นัดสูงนัดกินนมเยอะเด็กๆมันอ้วนแล้วมันกินแต่นม
สัมภาษณ์เลยเหรอ อย่ามันรู้อยู่
สัมภาษณ์เรื่องอะไร อะไร
นี่ครับ
ไม่ทำไม ทำไม
ไม่เหรอ
พี่ชูก็คิดเยอะ
เอานึกว่าจริงอ่ะ
บ้า
อุตส่าห์ซุบซิบกับพี่ทิศกับพันกับพัน
ไม่จริง
ไม่เอา
ไม่ชอบ
อ๋อไม่ใช่ชอบไม่
เพื่อนกัน
เพื่อนกันมันดีแล้วเว้ย
บ้าเลย
เฮ้ยเขาเขาไม่โสดไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่อันนี้
แต่ว่าอ๋อเออเสาร์อาทิตย์นี้พี่กลับไปพัทยานี่หว่าทุกคนนะ
ผมก็ไม่อยู่
เสาร์อาทิตย์หน้าไง
เสาร์อาทิตย์หน้าวันเสาร์ได้อยู่เสาร์อาทิตย์
เออ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไม่มีใครไปอยู่เหมือนกันเพราะว่าไปกรุงเทพ
ก็นั่นแหละอ่าเมียมันไปกรุงเทพใช่ไหม
น่าจะ
ตาก็ไปนู่นพี่ก็กลับบ้านพอดีไม่มีใครเลย แยกย้าย
เดี๋ยว
ไปว่ากันเสาร์อาทิตย์หน้า
หาคนไปเยอะ
เอออุ้ยมันยังเยอะอยู่เหรอแค่นั้นยังไม่พออีกเหรอ
ๆไม่ ไม่ไม่เหนื่อย เหนื่อยอีตายโหง
อ้าวตาตีเป็นที่สุดอะในบรรดาทุกคนเทนนิส เราก็ต้องรุ่ม
กีฬาอะไรบ้างตัดได้ไม่เป็น
เออตามันเล่นอะไรไม่เป็นพวกนี้รู้ใจ เป็นทุกอย่างเลย
แต่ไม่ได้สักอย่าง
เฮ้ยแบบคนด้วยนะ
ตีได้อะตัวนั้นมันตีได้เลยอะ วิ่งสู้ฟัดมากน่ะน้องรุมเลย
แต่เทนนิสแม่งตีนิดเดียวแม่งก็ออกแบบไป
นั่นเหรอแม่
แบบขึ้นสวรรค์แล้ว
เออแต่แต่เทนนิสนี่ไม่เหนื่อยจริงนะเหนื่อยสัตว์รัสเซียมากอะ
มันต้องวิ่งไงมันเหมือนมันมันไม่เหมือนกีฬามันเหมือน
ไม่เคยว่าเล่นเกมเดียวนี่
วันนี้ผมไปวิ่งมาก่อนมาตี
ตีตาย
พาแม่ไปวิ่งมาแล้วเขาไปทำงานพญานาคที่ท่าเรือน้ำลึกอะ
อืม
สรุปได้วิ่งรอบเดียวคนโคตรเยอะเลย
อืม อืม
ใช่ พาแม่ไปปั่นจักรยาน
อืม มันเป็นกีฬาที่เหนื่อยสัตว์รัสเซีย
ตีโคตรเก่งเลย
แต่พี่ทิพย์หายป่วยแล้วจะเรียนแล้ว
น้องตีดี แบมตีดีแบบ
โอ้ใช่เออไปอยู่อยู่ประเทศ
ฟิล
อยู่เมืองนอกมาเบลตีดีมากรู้เลยอะลักษณะการตีติดมาจากเดิมแบบคนละคนเลย
เออเบล ตีดี
มีเบสิกแบบเต็มระบบเลย
เขาไม่ได้ตีหรือเปล่า
เขาได้ตีสิแม่เขาจะเก่งขึ้นขนาดนี้เลย เออตีกับฝรั่งเลยนะเว้ย ฝรั่งที่ตบดี
โอ้
ไส้แตก จริงไปดูแขนมันนะพวกฝรั่งอย่างนี้ลำระบาเป็นใคร อะไรจะตีไหมไม่ตีให้พี่ถอดรองเท้า
ถามดูถามดู
ก็มีก็นู่นนะ เดี๋ยวพี่พูดมาหาพี่ให้ก็ได้ เอาไหม
ที่เมืองไซเขาจะตีไหม
เขาถอดแล้วเขาถอดยัง ถ้าจะตีก็บอกเขา
เขาถอดแล้ว
เขากูดาวแล้วเร็ว
ถามดู
ที่จริงไม่น่าถอดได้แล้วตัวแล้วขี้กลาด
มีใครตีตก
ตกไม่ได้
โอ้ขี้กลาด
ไอ้โต้
ครับ
ตกมาไหม
โต๊ะ แอน
โอ้ว่าแต่ที่โลดจะมา
หลายตอนนี้อบเอาเลยตอนนี้ คนตกไปเดี๋ยวเล่น ร้อน โอ้
โดนล้วนเลยบอกไม้กระเทียมเลย
ข้างอยู่ดีเลยติด
เออ
เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว หนึ่งเท่า หนึ่งเท่า
ไปที่พวกเนาะ ทำไม หลบมาได้หลายคนนะ แต่สมมติก็ไม่น่าจะมีคนมาหรือไป
โอ้ยค่ะค่ะ ไปก่อน
สี่สี่สนาม สามสี่สนามนี่คือสามสี่สนามเนี่ย ตาสี่โคตรเลย
ตาย
โอ้เหมือนเราสนามด้วยแต่ก็ว่านั้นโอ้โห คือหลบไปเท่านั้นนะ
จะไม่คือ ปีจะไปบ้านนี่
ผมรู้แล้วเล่นอะไร
ตามตามเซ็ตปีไม่ได้ไป
ผมรู้แล้วตีอะไรดีเดี่ยว
รอนี่ก็จะตีก็รอ
เดี่ยว
โอ้เดี๋ยวรอเลยลูกพี่
สิบห้าแต้ม
ใจ
เล่นเดี่ยวแบบห้ามตก
เล่นเดียวห้ามตกกระต่ายตั้งแต่หนังตรงนี้
เล่นเดี่ยวแบบห้ามตกเชื่อผม ไป
รอนี่เธอน้องก้าวเอ้ยเล่นดูได้
ไม่มีใครเล่นแล้วมันสี่ทุ่มแล้ว
อ้าว
เล่นเดี่ยวแบบห้ามตกสักสิบห้าแต้มพอพี่โท
โอ้เออสี่ทุ่มน้องก็ควรพอไหมอ่ะ
เล่นเดี่ยวเนี่ยยังไม่ถึงไปเล่นเดี่ยวแบบห้ามตก
เดี๋ยวเรา โค้งเรามุดได้
ห้ามตกนะ
เดี๋ยวตายอ่ะ
สีเขียวเบา
หรือว่าตบได้
เออตีธรรมดา
ถ้าเล่นเดี่ยวห้ามตกกับผมบอกเลยโคตรมัน
ตีธรรมดาน้องเจ้าเว้ย
ไปคะ
เอามามาสิบเอ็ดแต้มพอกูไม่รอดแล้ว
มาดูนี่พี่ตองให้คุณไปเฝ้าเรียนเรียนทุเรียนโดนขโมย แต่คนเฝ้าอยู่กับ
คนนี้คือคนขโมยเหรอ
ไม่ใช่คนเฝ้าทุเรียน พี่ตองก็ไปเฝ้าสวนทุเรียนทุเรียนถูกตัดหมอนทองสามสิบลูกอ่ะ
สามสิบลูก
แล้วอ่อนเปรี้ยวมาก
พี่
สวย
พี่ที่เป็นคนทำงานในป่าที่ระนองอ่ะเขาก็ปลูกสวนทุเรียนไว้ในบ้านคือบ้านเขาอยู่ในป่าใช่ไหมแล้วเป็นสวนทุเรียนอะไรพอกลับมาเข้าป่ามาเจ็ดวันกลับมาโดนตัดไปประมาณสิบไร่อ่ะโคตรทุเรศเลยแล้วของในบ้านอ่ะ ทีวีกับเทียนถูกขโมยด้วย
เฮ้ย
เที่ยบาทก็ต้องคนแถวนั้นนั่นแหละ เออแล้วผมก็หากัน ตัดไปสิบไร่อ่ะเป็นตันเลย
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด นะ
โอ้โห เพราะว่าลูกใหม่ผมเริ่ม ยังพักอีกวะ
เยี่ยมมาก เอา เยี่ยมมาก
โอ้โห
อะไร
เอา
ได้แบบเยี่ยม เก้าสอง เฮ้ยลงบอลลงบอล
ตัวอะไรดังอยู่ข้างหลัง มีไฟมากเลย เดี๋ยวอยู่ลูกหมา โอ้โห เนื้อเพื่อน
มีลูกน้องเหรอ
หมาลูกน้องหมาลูกน้อง ที่บาท เท่าไหร่วะ
หายห้าเจ็ด ถ้าผมตีท้ายได้ สองสองห้า เยี่ยม เฮ้ย
โอ้โห
ตีช่วยนะ เจ็บหน่อย หายใจเหนื่อยแล้วอ่ะ เฮ้ย
แต่เดียวครับ อ๋อ
โหคุณเลย อาหมันมีกีฬาสีกี่วันนะพี่ไก่
ยาวไป
แล้วพรุ่งนี้มินี่ไม่ไป
วันไป วันสุดท้ายพรุ่งนี้
ไม่หมายถึงไม่ไปสมุย
โอ้
โอ้โห
แรงดีด้วย
ใช่
เงียบ ไงถอยนะ
ก่อนไม่ไหวแล้วได้แล้ว
โอเค
หมดเลยอ่ะ ไม่หมดอ่ะหมดหมดหมดอ่ะหมดเกลี้ยงเลย ไม่น่าเลย
เยี่ยมเนี่ย ได้เยี่ยม
ไม่เหนื่อยเกินไปอ่ะผมไม่ชอบเลยอ่ะ เนี่ยเหนื่อยที่ฝ่าย เมื่อกี้ไม่หมดนะตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย
กินน้ำไป กินน้ำไป
อะไรวะ
เออไอ้แก๊กู
หายใจไม่ทันเลย
ใจเย็นก่อน
ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่เลยนี่
นับนับอะไร
เหนื่อยกว่าครึ่งอีกอ่ะ
เฮ้ยราคาตูนใหม่มาอีกแล้ว
โอ้โหเหี้ยเหนื่อย
เรียนก็แล้วเทรนเนอร์หลับแล้ว
มา
เย็นไป
มาริโอกัน
จริง
มา
ตรงนี้เลยอ่ะ
มาผมไม่เคยเล่นเลย มันเพิ่งมาใช่ไหม
มาริโอดีกว่าไม่ต้องตีแล้วแบต ตั้งเลยตั้งฐาน
สามสามคนมาพี่เดี๋ยว
มึงมีสาร
จอยอยู่บนรถ อ๋อเออเอาไว้ใช่ไหมจอยอยู่บนรถ
ว่าจัดไป ไม่ใช่ไหมไอ้เหี้ยเบ็ดพอเลิก มีขึ้นมา
เฮ้ย สวิตช์มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีสิวะ เราต้องเอาแล้วจังหวะนี้ เอาไป
อ๋อไม่ใช่
มันต้องมันต้องต่อนิดเนี่ยมันต้องต่อนิดนะ เหี้ยแบตไม่ตีไอ้เล่นเกมดีกว่า
เกมนี้ผมก็เซียน
เฮ้ยดีกว่าเนี่ย แล้วมันต่อเน็ตไหมอ่ะ ถามจริง
ไอเรามัน เพื่อนเล่น
น้องจริงเหรอลองดูพี่ไม่เคยเล่นเลยนะ แล้วทำไง อยู่ฝั่งน้องอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ อันนี้คือเข้าทีม
โอเคไหม
ของปิงก็สองเหมือนกันปะ
อยู่ที่ใครอ่ะจริงเหรอ
ของปิงหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ย
หนึ่งแต่ว่า
อ้าวแล้วทำไมนี่ไม่ได้วะก่อนนี้
เอาไปเลยสองแต้ม
ต้องแข่งสีแดงไหม
เดี๋ยว
บังคับ รอ
รอก่อน อ้าวเหี้ยอะไรไงทีละ
นี่ไงมาแล้ว
อ่ะ
multiplayer
multiplayer สามคนเลย
ต้องผมลองมาก่อนนะว่ามันต้อง
แต่ใต้เราแยกไงวะ เดี๋ยวเราแยกกันนะ
พี่ก็เลื่อนออกได้
เออ ไหนอ่ะได้
ไม่มี
เออ
ไม่ได้เหรอ
เอาไหนของเบา
มันเคยมันเคยพิมพ์ว่า
มันต้องเบาเปิดเปิดจอยยังไง
ตลกอ่ะ คนมันขโมยทุเรียนกวน
จอยคอนสองคอนโทรลเลอร์
พี่เล่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องไปหาข้อมูล
ลูกตัดลูก
เออ
แต่มันยังอ่อน
เอาแล้วแล้วทำไงต่อได้ทีนี้
กดกลับกดกลับแล้วไปเล่นสองคนกด back
เอากด back
แต่คือลูกมันสวยเด็กยังไม่ดูดูเหมือนว่ามันโตแล้วอ่ะ
ดี back สิ
ไม่ต้อง
คนตัดก็ตัดเลยแต่ลูก
back
เอาละ
พอตอนจากที่เขาเข้าสวน
back แล้ว
เอ๊ะเออ เรทผักเออเหลือเด็กอีก
แล้วทีนี้
แล้วก็เล่นสอง
ตา
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อยโลอ่ะร้อยโลอ่ะ
แม่งโคตรงงเลยทีนี้ ไม่เคยต่อสองจอยได้ยังไง
แล้วก็เลือก
อ้าว อ๋อแล้วมันเริ่มไม่ได้ เออทำดิ แล้วก็ไปไปที่สองนะ
พี่โดมแกล้งทีมทำไม
ดี อ่ะ
แล้วก็
แยกจอย แยกจอย ดีไหม เออ เนาะ นะ
เลือก
แล้วน้องแล้วน้องไม่กดเปลี่ยน
ก็กด
X
เอ
X X
เฮ้ยกด
X อ้าว ได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มี player สองคนถูกแล้ว
เออกด อ่า
ไปทางฟรีไป
เอ่อ
มา ไปออกมาเลย ไม่ต้องตีแล้วไปเล่นเกมดีกว่า
ได้ไหมพิม
ยังไงวะ
กดแบ็กก่อน กลับบ้านกลับบ้าน
เอ๊ะบางบ้านก็กลับบ้านคือ
อ่าเอาจอยอันนี้ก่อน
ก็เราก็ต่อกันไป
เอา
เอาที่ ที่มาแล้วเอาทีมเหมือนเดิม เฮ้ย
อ่า
ดีเก้
อ่า
เฮ้ย ถามจริง
แล้วกด back
เออแม็ก
เอา
ไม่ต้องตีแล้วเบ็ดมุมไม่แบ็ค
ก็กด X ไม่ไม่
เออพิงไปยาวไปเนาะ สามทีไป
อ่า
เออ
โอเค
ทางที เฮีย เฮียเลยไหม
แล้วทำไมไม่มี skin อะไรเลยอ่ะ
ใจเย็นก่อนนี่เพื่อนพอเล่นนี้ปลดให้มาที
อ๋อ
ยังเหลืออีกเยอะ
อ๋อแล้วไม่มี skin เล่นไม่ได้เหรอ
เอ้ยมันก็มีตัวที่มี skin นะเว้ยมันก็ skin
อย่างปั่น
ไม่ปั่นกันเองแล้วแหละทีนี้ มา เอารถอะไรกันเนี่ย แท็กเตอร์ไปเลยมา ไม่ต้องตีแล้วแบบเย็ดเล่นเกมดีกว่า
ไหนได้
ตามนี้สนามไหนนี้
ได้หมดเลยกด
โอ้ยเดี๋ยวใครเลือกอ่ะไอ้ตาไอ้ตาไอ้ตาลงมาดิ เออปิง
นี่เนี่ย
เออเอา
อะไรร้อยร้อยห้าสิบซีซี
ร้อยห้าสิบไปเลย เรามันคนโหดเออ นี่เราจะไม่ร่วมมือกันใช่ไหม
มันแยกกันอยู่แล้วพี่มันจะร่วมมือได้ไง
เฮ้ย นี่คือเราถอดรองเท้าแล้วใช่ไหมไม่ตีแล้วใช่ไหมเป็ด กูถอดแล้วกูไม่ตีแล้วกูเล่นเกมดีกว่าเลย
ไม่ถอด
เฮ้ยใครกดข้ามไม่ได้มั้งนี่ไม่รู้ มา เดี๋ยวหลังหลังกูนะ แล้วจอยที่สี่ไม่มีใครเลยใช่ไหม
ไม่
ไอ้ที่กดไงวะฝั่งนี้กูไม่เคยเล่นโอ้
กดไอ้นี่กดตัวขวาวิ่งแล้วก็ใช้ของ
เฮ้ยเฮ้ยเราด้วย ไอ้อยู่ที่ไหนวะ ไปแล้วจังหวะนี้นะเงี้ย อืม ยิบไหนวะเนี่ยอ๋อเก่ง ไอ้เหี้ยว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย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 ปิงเกินไปเกินไปปิง ไอ้ปิงไอ้ปิงชนกูแบบไร้ปานี
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม
เออทำไมพวกเราดูโค้งกูใหม่ขอแล้วนะทั้งนั้น เอาแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปไปอยู่ก็อยู่ เอาโว้ยไปแล้วโว้ย โอ้ยไปจรวดด้วยไปแล้ว
ขอโทษ
เออพี่
หนึ่งสองสี่ลงมา
กูตกใจพี่โดมด้วย เฮ้ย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 ใครเป็นจรวดไปเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยตะ ไอ้เต่าแม่งเจ็บจี๊ดเลย ตะมันเป็นจรวดไปอ่ะ
แต่นี้ตรงตึก
ไหนว่าอยู่ที่ไหนเลย เออเอาดิเอาดิ กูไม่เต่าแม่งกูไล่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่โดม พี่โดมสูงเกินไปไง แมวน่ารักกว่าเดิม
ตามให้กู professional มาก เอาดิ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  ไหนมึงเร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮึฮึไอ้คนไม่เต่า เฮ้ยไปโหลเลี้ยงข้าวเว้ย
โดนอยู่
เฮ้ยโดนโดนไอ้เหี้ยใครปล่อยมาวะไอ้ตาแน่เลยคนเหี้ยเลยตะ อย่าหวังเลยตะอย่าหวังเลย
หน้าแบบคนไทยอ่ะ
อย่าหวังเลยตะ
เจ็บพัน
เออ
โอ้พูดถึงจากการ
ไอ้เหี้ยกูลงน้ำแข็ง สวยแล้ว
แล้วครับที่ห้าครับ
ยี่สิบเอาไอ้ปิ๊ง
มีนักศึกษามีนักยี่สิบที่